รียบร้อยแล้วนะครับมาเข้า วิ่งกันอยู่นะครับเดี๋ยวถามคุณพี่นี่หนึ่งวันนี้มาอยู่กับพวกเรา ความภูมิใจสุดมีอรมารองขอเส้นเตทำใจและสิ่ธิีิเศนชิ่ไม่เคยมีคุณชชอบนชาารายทานี้สร้าง่อ้าชาขอประเทศไทยการเป็นเจ้าภาพในการพัฒนาว่จะเป็นเจ้าหน้าที่จรงปารามมีมาตรฐาน

ก็ขอกล่าวอย่างที่พูดถึงการเราเราจะสนับสนุนชาย10หญิง10บีก็เรามาไกลกันด้วยก็เป็นชุดเด็นของเราครับนอกจากนั้นก็มีบรังทีเราก็อยากให้เราพูดได้ก็คือเราปิดท่านักวิ่งทั้งหลายที่มาสมัครหัวใจที่สาคัญแล้วบุรีรัมย์มาทอนเราฝากใจเจ้าภาพครับนักวิ่งครับก็ต้องนี่ครับทุกท่านนะครับสงสนเจ ครับชูมือครับจะมผู้มหารนุนยรรับแสแนนตัวด้วยนะครับเ,เพื่อรับทองคำนะครับจะอบอกให้แค่บอกว่า